TokuButsu ขอนำเสนอ สิบ อันดับหุ่นเซนไตขวัญใจช่องเรา ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดรับ donate แล้วนะครับ ทั้งช่องทางปกติและทาง True Money Wallet ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องเราให้มีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถ donate มาเป็นกำลังใจให้กันได้ตามกำลังศรัทธา และก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนจากทั้ง สาม เขตที่ donate มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ อันดับที่ สิบ ไดเดนจิน หุ่นยนต์แปลงร่างจากขบวนการห้ามนุษย์ไฟฟ้าเดนจิแมน เริ่มมาก็เก่าเลยนะเนี่ย โดยหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นก่อนออกปฏิบัติการก็จะอยู่ในรูปแบบของยานรบขนาดใหญ่ แต่เมื่อออกปฏิบัติการด้วยคำสั่งเดนจิเชง หุ่นตัวนี้ก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นหุ่นยนต์ไดเดนจิน เพื่อเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ โดยมีดาบเป็นอาวุธคู่กาย และที่สำคัญไดเดนจินยังเป็นหุ่นรบตัวแรกที่แปลงร่างมาจากยานรบอีกด้วยและด้วยความเฟี้ยวขนาดนี้ของเล่นก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ เพราะว่าถ้าใครมีของเล่นไดเดนจินในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห เหมือนคุณมีขุมทรัพย์อยู่ในมือ ด้วยดีไซน์และความคลาสสิกในการออกแบบสุดเท่ จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ สิบ ของเรา อันดับที่ เก้า Sun Vulcan Robo จากซีรีส์ขบวนการลูกพระอาทิตย์ Sun Vulcan ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นเป็นหุ่นยนต์ประจำของเหล่า Sun Vulcan ที่มีสมาชิกด้วยกัน สาม คนอีกทั้งยังเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกของขบวนการเซนไตที่ใช้ยานรบสองลำในการประกอบร่าง และด้วยความที่ซีรีส์ Sun Vulcan เนี่ยเป็นการ co-op ระหว่างโตเอกับมาเวลจึงทำให้ดีไซน์ของหุ่นเนี่ยมันมีความดุดันและก็จริงจังมากขึ้น และที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นยานแม่ของมันนั่นก็คือจากัววอลคันที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คงเข้าใจผิดว่าไอเนี่ยเป็นฉลาม ผมก็เหมือนกันเว้ยตอนเด็กๆและก็ต้องขอขอบคุณลุงบันไดนะฮะที่ช่วยทำซูเปอร์มินิพลาของหุ่นตัวนี้ออกมาทำให้เรานักสะสมอย่างเราเนี่ยได้กลับมาเก็บหุ่นที่เราชอบนะครับผม และก็ด้วยความชอบนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ เก้า ของเรา อันดับที่ แปด Bio Robo จากขบวนการอิเล็กตรอนไบโอแมนหุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเท่มากๆนะฮะ เพราะมันคือหุ่นยนต์ที่เกิดจากการประกอบร่างของยานรบสองลำ นั่นก็คือ Biojet วัน กับ Biojet ทู ทั้งดีไซน์และรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันดูมีความเป็นอิเล็กตรอนสมกับขบวนการจริงๆนะฮะ เพราะมันดูไฮฟ์มากกว่าถ้าเทียบกับหุ่นเซนไตในยุคเดียวกัน และที่ไฮฟ์กว่านั่นก็คือของเล่นหุ่นยนต์ประกอบร่าง ที่ถ้าใครมีเก็บไว้สภาพดีแถมยังมีกล่องด้วย บอกเลยว่าราคาไม่ใช่น้อยๆนะฮะทุกคนสำหรับสาวกไบโอแมนแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะ เพราะว่าลุงบันไดเนี่ยเขาได้ทำซูเปอร์มินิพลาออกมาในเร็วๆนี้แน่นอน และไม่ได้ออกมาแค่หุ่นนะ ฐานทัพก็ออกมาด้วย โอ้โห ลุงบันไดนี่กะสูบกระเป๋าตังค์เลยใช่ไหมเนี่ย ซึ่งผมก็จะรอเก็บตังค์ซื้อนะฮะ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ แปด ของเรา อันดับที่ เจ็ด กาโอคิง หุ่นยนต์สรรพสัตว์จากขบวนการกาโอเรนเจอร์ บอกเลยว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเกิดจากการรวมร่างของสรรพสัตว์ทั้ง ห้า ตัว แล้วก็เป็นสัตว์จริงๆด้วยนะฮะ ไม่ใช่สัตว์กึ่งจักรกลหรือสัตว์กึ่งเครื่องยนต์อะไรพวกนั้น และความพีคของหุ่นในซีรีส์กาโอเรนเจอร์ก็คือมันสามารถเอามาประกอบรวมกันได้ถึง สามหมื่น กว่าแบบด้วยกัน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมเนี่ยต้องมีกาโอคิงติดบ้านไว้อยู่ตัวหนึ่งแน่นอนนะฮะ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของเรา อันดับที่ หก เอ วี Robo ทุยไปดูในพรฮับนุ่น อาร์ วี Robo จากขบวนการนักซิ่งคาเรนเจอร์ โดยหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นเป็นหุ่นยนต์ที่เกิดจากการรวมร่างของรถ ห้า คัน ซึ่งการรวมร่างนี้ก็ไม่ใช่รวมร่างธรรมดานะฮะ ก็คือการเอารถเนี่ยขับชนกัน เป็นการรวมร่างที่โคตรแปลก แถวบ้านกูแค่ปาดหน้ากันเฉยๆก็จะตีกันแล้ว โอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ย บอกเลยว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยฝังใจผมมากนะครับผม เพราะตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมีเอ่อเซเว่นที่ขายไส้กรอกแล้วก็แถมหุ่นตัวนี้ด้วยใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อเว้ย เสียดายมากๆ ชีวิตตัวเองเนี่ยน่าสงสารจริงๆนะฮะ เลยให้มาอยู่ในอันดับ หกแล้วกัน อันดับที่ ห้า Time Robo หุ่นยนต์รบสุดโหดจากขบวนการ Time Ranger เป็นหุ่นยนต์รบที่เกิดจากการรวมร่างของยาน Time Jet ทั้ง ห้า ซึ่งความพิเศษของหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นก็คือ ทรี ดี Formation หรือการเปลี่ยนรูปแบบเป็นหุ่นยนต์ได้ สาม รูปแบบนั่นก็คือ Time Robo Beta ที่จะเน้นเรื่องความรวดเร็ว Time Robo Alpha ที่เน้นเรื่องความสมดุลของพลัง และ Time Robo Gamma ยานรบข้ามมิติขนาดยักษ์ ก็ด้วยความที่เป็นหุ่นยนต์ตัวเดียวแต่สามารถเปลี่ยนร่างได้ถึง สาม รูปแบบ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าใครซื้อมานี่อย่างคุ้ม ผมเลยชอบนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนได้ สาม ร่างด้วยกัน ตอนเด็กๆผมก็เคยมีแคนดี้ทอยนะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว แม่เอาไปทิ้ง และก็ได้เหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของเราอย่างเท่เลย อันดับที่ สี่ Flash King หุ่นยนต์รบจากขบวนการ Supernova Flashman โดยความพิเศษของหุ่นยนต์ตัวนี้นั้น คือเป็นการประกอบร่างของยานรบ สาม ลำ ซึ่งก็คือ Tank Command Jet Seeker และ Jet Delta ซึ่งความพีคมันก็คือการประกอบร่างของมันนี่แหละฮะ ที่ยานรบทั้งสองลำเนี่ยเป็นทั้งแขนแล้วก็ขาไปในตัว โอ้โห เขาเรียกว่า two in one บอกเลยว่าผมชอบไอเดียแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของคนที่ออกแบบหุ่นตัวนี้มากเลยนะ ถ้าเจอหน้านี่คืออยากจะกราบตีนเลยนะครับผม และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเรา ชอบมากๆตอนเด็กๆ อันดับที่ สาม Magic Clean เอ้ย ไม่ใช่แล้ว Magic Queen เอ้ย ไม่ใช่อีก Magic King เอ้ย ถูกแล้ว ซึ่งมันก็คือหุ่นยนต์หลักของขบวนการจอมเวทพี่น้องท้องชนกันอย่าง Magi Ranger โดยความพิเศษของหุ่นยนต์ตัวนี้นั้น คือเป็นการรวมร่างระหว่างร่างแปลงร่างใหญ่ของขบวนการมาจิเรนเจอร์ พูดแล้วอาจจะงงนะ แต่พวกพี่แกเนี่ยใช้คาถาแปลงร่างให้ตัวเองเป็นร่างใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยใช้คาถารวมร่างอีกที ซึ่งคาถารวมร่างนั้นก็คือ
គ្មានត
ในส่วนของดีไซน์นี่ขอบอกเลยว่าทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะฮะ เหมือนกับจอมเวทจริงๆเลยนะ ซึ่งในตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยมี candy toy ของหุ่นตัวนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้วนะครับพ่อแม่เอาไปทิ้ง แต่แน่นอนว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยก็ออกเวอร์ชั่น Complete Selection มาแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าอย่างสวยเป็น metallic ล้วนๆ เอาไว้ผมเก็บตังค์ได้เนี่ยบอกเลยว่าผมต้องจัดแน่นอนนะฮะ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ สาม ของเรา อันดับที่ สอง หุ่นยนต์เทพเจ้าไดจูจิน จากขบวนการเฮาเรโนสีจูเรนเจอร์ กูพากซะขบวนการเขาเสียเลย โดยคอนเซปต์ของหุ่นตัวนี้นั่นก็คือการรวมร่างของสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้ง ห้า ตัว ไม่ว่าจะเป็นไทแรนโนซอรัสเร็ก ช้างแมมมอธ ไตรเซราทอป เซเบอร์ทูธไทเกอร์ แล้วก็เทราโนดอน และนอกจากหุ่นยนต์ยักษ์แล้ว เหล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้ง ห้า จึงสามารถรวมร่างกันเป็นยานรบไดโนแทงได้อีกด้วย โอ้โห สุดยอดเลย พอดีว่าลุงแถวบ้านผมเนี่ยเขาก็ชอบเหมือนกัน โดยเฉพาะรถถังอ่ะ ก็ต้องขอบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ชอบหนังเซนไตเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีหุ่นตัวนี้อยู่ในดวงใจเช่นกัน รวมถึงผมด้วยนะ และด้วยความชอบขนาดนี้ของเล่นก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ เพราะว่าออกมาลายไหนเนี่ยไดจูจินก็ประสบความสำเร็จตลอด และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่สองของเรา และอันดับที่หนึ่ง สุดยอดหุ่นเซนไตขวัญใจช่องเรา ก็คงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากตัวนี้ ใช่แล้วมันก็คือไดเรนโอ สุดยอดหุ่นรบของขบวนการไก่ย่างห้าดาวไดเรนเจอร์ ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นสุดยอดของหุ่นในตำนาน เพราะอะไรนั่นเหรอ ถ้าตำไม่นานก็คงไม่ละเอียด ทุยเลิกเล่นได้แล้วมุกนี้ และความพิเศษของหุ่นตัวนี้นั้น คือเป็นการประกอบร่างของสัตว์ในตำนานทั้งห้า ไม่ว่าจะเป็นมังกร สิงโต ม้าบิน กิเลน แล้วก็หงส์ จนกลายมาเป็นหุ่นยนต์ในชุดนักรบจีนสุดเท่ โอ้โห บอกเลยว่าใครเห็นตอนเด็กๆเนี่ย บอกเลยว่าอย่างฟิน ไม่ใช่แค่นั้น และด้วยความเท่ของหุ่นยนต์ตัวนี้ ทางซาบานสตูดิโอจึงได้เอาไดเรนโอไปทำเป็นหุ่นให้กับเหล่า Power Ranger ในชื่อของ Thunder Megazord ก็คงไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะด้วยความที่ดีไซน์มันเท่ขนาดนี้แล้วก็มีเสน่ห์อีกด้วย ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการ reproduct นะฮะ ของไดเรนโอเป็นเวอร์ชั่นที่ลงสีเรียบร้อยไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์ ให้ยุ่งยากเมื่อยมือ และที่สำคัญเนี่ย พี่แกยังได้แถมลูกแก้วมาให้ด้วยนะฮะ โอ้โห เพิ่มความฟินเข้าไปอีก โดนใจเด็กโคงอย่างผมจริงๆ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเราเป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และช่วยกดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย